สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะอันบ่ดราม่า <laughs> ไม่ดราม่าคลิปนี้มาไม่ดราม่าแต่อันสิไปบอกว่า อันนี้น่าจับตาพี่น้องน่าจับตาเนาะผู้ใดก็เอ่อแต่ก่อนเขาก็บ่รู้หรอกว่าเจ๋งเป้งเป็นไผเป็นนักร้องหรือเป็นหยังก็เห็นตอนที่ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเพิ่นไปออดิชั่นเพิ่นมีดีกรีเป็นอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ แต่ก็รู้ว่าน้องเล่นดี ก็เห็นอยู่ว่าน้องรับกรสิ่งอีหยังใดก็ ชื่อนางก็คือเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนืออันบ่ก็แสดงว่าเขาเป็นมีความเป็นเทพในด้านหมอลำซิ่งฤดูกาลนี้ก็ไม่ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบะเอ่อสาวน้อยลำเพลินโชว์มันบ่พี่น้องบัดตอนนี้ล่าสุดเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะคะคอยเห็น อันเพื่อนโพสต์มาสองชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือว่าของเจ๋งเป้งเองโพสต์รูปถือกระเช้าเข้าไปหาใหม่พัชรีนะคะ เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือขอขอบคุณพี่ใหม่พัชรีและเฮียตุ๊กติ๊กครับผม ที่ให้โอกาสผมได้เป็นสมาชิกในวงเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือเป็นสมาชิกคอนเสิร์ตหมอลำร่วมสมัยใหม่พัชรีอย่างเป็นทางการครับ มาให้กำลังใจในเด้อค่ะ เปิดวงวันที่สี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเออทำไมถึงบอกหนาจับตาเนาะคือหนึ่งน้องมีความสามารถแหละน้องมีความสามารถ ตอนที่ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์น้องก็มีชื่อเสียงไหมก็มีระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะด้วยว่าความว่าบุคลาบุคลากร new gen มันหลายแม่นบ่เวลาที่ให้น้องโชว์ความสามารถ คนอาจสิบ่โฟกัสก็ได้ใช่ไหมเวลาเขาไปเบิ่งหมอลำถ้าบ่ดังคักอีหลีน่ะนะเขาก็บ่ได้พุ่งจุดสนใจเด้ใช่ไหมแล้วทีนี้พอนางมาอยู่กับใหม่พัชรี เป็นวงหมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่เฮาฮู้การโชว์การหยัง ซึ่งก็จะมีใหม่พัชรี หลักตัวหลักอยู่แล้วใช่ไหมคะกสิมีตัวหนึ่งตัวสองเขามาเสริม ซึ่งตัวแสดงมันไม่เยอะไง แล้วบทบาทแล้วความสามารถน้องก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ยากก็คิดว่าในการที่นางจะปังขึ้นมาฤดูกาลหน้านางอาจสิปังสิเลิศกว่าเก่าเด้ข่อยว่าเพราะหยังแสงไม่ใหญ่ใหม่ก็มีหลายแม่นบ่พี่น้อง แสงไม่ใหญ่ใหม่ก็มีหลาย แล้วตัวน้องเองน้องก็มี เอฟ ซี เออสำหรับข่อยก็มองว่ากลางๆบ่ทันได้ที่สุดน่ะ ยังไม่ที่สุดน้องมีความสามารถแล้วทีนี้นั่งน้องมาสายหมอลำซิ่งลำกลอนแม่นบ่ก็ไปนำทางแม่ใหญ่ใหม่เลยเพราะว่าลำกลอนลำซิ่งก็สิเป็นแบบว่าสายดื้อแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะคนก็ม่วนคนติดตาติดใจม่วนเด้อืมม่วนพี่น้องม่วน คือกระชับรวดเร็วสับฉับไวตรงต่อทันเหตุการณ์อะนะมันก็มีโจะๆมันๆบ่ต้องอีหยังมากมายถ้าไปเป็นวงหมอลำหมู่มันอาจจะเป็นการกลบแสงรัศมีที่น้องมีอยู่ คือมันบ่ได้โชว์ออกมาเต็มที่นะพี่น้อง มันไม่ได้มีช่วงที่ให้น้องโชว์ที่เป็นตัวตนของน้องเยอะจริง ๆ อะไรอย่างนี้ ซึ่งเพิ่นก็มีนางเอกพระเอกของเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง ต้องเข้าใจว่าหมอลำหมู่บุคลากรมันหลาย มันก็ต้องแบ่งเวลาเป็นช่วงๆช่วงๆกันไป เพราะฉะนั้น ปีนี้จับตาดูเจ๋งเป้ง ถามหมอลำใหม่ผู้อื่นบ่ โตเกียวมิวสิกไม่พูดถึงเขาเป๊ะอยู่แล้วเขาเป๊ะอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยการบริหารนักร้องเขาคุณภาพงานเขามีอยู่แล้วแม่นบ่ อันนั้นทุกคนก็รู้ไม่ว่าจะเอ่ยถึงก้องวายุยูริ อะไรหลาย ๆ คนกับมีชื่อเสียงอยู่แล้ว อันนั้นเฮาบ่ไปว่ากันเฮาบ่ได้อันเว้าถึงเนาะเฮาบ่ได้ว่ากัน เพราะว่าอันนั้นเพิ่นไปอีกก้าวหนึ่งแม่นบ่แต่เจ๋งเป้งเนี่ย เจ๋งแป้งเจ๋งเป้งน่าจับตาปีนี้ เออ อาจสิมาหาวมาสายหาวมาสายม่วนมาเข้าข้อยว่าเคมีสิเข้ากันกับแม่ใหญ่มาใหม่พัชรีเด้ แม่นบ่ กะสิเลิศกะสิหยังอยู่เด้รอดูนะคะ จับตารอดูนะคะ เจ๋งเป้ง เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือนะคะ ที่จะมาร่วมเดินทางกับใหม่พัชรี ฤดูกาลนี้ก็อย่างที่ว่าไปแหละเนาะอืมนั่นแหละพี่น้องก็รอเบิ่งต่อไปกันมาโอ้รอเรือข่อยคือชัดแท้ช่วงนี้เฮ็ดข่าวเว้าข่าวติดตามคอมเมนต์หลายรอเรือก็เลยชัดหลายเป็นผิดปกติเนาะจ้ะเนาะ ก็ มาเว้าสู่พี่น้องฟังซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อันสิว่าเว้าแต่ดราม่าเว้าแต่เรื่องลบๆหลายข้อยก็เบิ่งคู่ข่าวแหละจ้าแต่ว่าอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สติสัมปชัญญะจะมีสติคุยตอนไหนคุยเรื่องอะไรมันก็แล้วแต่อารมณ์และทรงผมเนาะพี่น้องเนาะมันบ่สามารถกำหนดทิศทางได้ดอกว่าข่อยสิเว้าเรื่องหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละ day นี่เออ ก็คิดหาแนวมาตั๋วหมู่เจ้าหลอกข่อยฟังไปซั่นล่ะจ้า โอเคนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย